ตอนนี้นะคะเหมียวมาถึงร้านแว่นกันแล้วนะ แล้วแว่นที่เหมียวเจอในราคาถูกที่สุดนะคะ อยู่ที่ 1.5 หยวนเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าประมาณ 7 บาท และเราไม่ต้องซื้อจำนวนเยอะนะคะ เพียงแค่ 1 กล่องที่มี 20 อันก็สามารถซื้อได้แล้วนะ ซึ่งเขาอ่ะจะเรียงแล้วก็ส่งให้เราเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเหมียวแกะให้ดูนะ อ้าวแกะไม่ออกแกะออกแล้ว นี่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งซื้อเยอะจริงจำนวนให้เขาเนี่ยค่าส่งจากจีนไปไทยก็จะถูกยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะ แต่ว่าคุณภาพของแว่นก็ขึ้นอยู่กับราคาเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่ามีหลากหลายแบบหลากหลายสีหลากหลายทรง ไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตา แว่นกันแดด แว่นแฟชั่นเนี่ยก็สามารถมาเลือกได้ที่นี่เลยนะคะ ง่ายๆว่า 1 วันเนี่ยเราสามารถใส่ไปเลยนะ แบบ 1 ปีใส่ไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ 365 วัน หรือว่าจะเป็นแว่นสายตาแบบนี้เขาก็มีนะคะ ที่มีขนาดให้เรียบร้อยนะคะ คือบอกได้เลยว่าเห็นร้านนี้เราไม่ต้องไปร้านอื่นอีกเลยนะคะ ตลาดอี้อูนะพร้อมหมดเลยนะ อยู่ที่โซน 3 หรือว่าเขต 3 นะคะ ชั้น 1 นะคะ ใครสนใจอยากจะมาดูทัวร์ตลาดที่อี้อูนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ